สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมและในคลิปนี้นะฮะเราจะมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับผมหลังเกมที่แมนยูนะครับผมเอาชนะฟูแล่มได้ในเกม เอฟ เอ คัพนะฮะเทนฮากบอกนะครับผมว่าฟูแล่มเป็นเกมที่ดีนะครับผมแล้วครึ่งแรกเนี่ยเรามีโอกาสแล้วเราน่าจะได้ สองถึงสาม ประตูด้วยซ้ำนะครับแหมอันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆเนี่ยก่อนจะหมดเวลานะฮะที่จังหวะที่สกอตแม็กโทมิเน่เติมไปยิงนะครับผมแต่ก็ติดเซฟผู้รักษาประตูเทนฮากยังบอกอีกด้วยผมว่านักเตะของเราเนี่ยเล่นเกมสวนกลับได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จังหวะที่ซานโชหลุดเดี่ยวไปเนี่ยมันคือแฮนด์บอลเต็มๆแต่ชัดเจนเลยว่ามันคือจุดโทษแต่ผมจะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับจังหวะนี้เพราะผมจะพูดถึงแค่เรื่องของ ManchesterUnited เท่านั้นนะก็น่าจะกลัวดราม่านะครับผม ก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดนะครับผมก็ no comment ไปนะครับนัดต่อไปของเราเนี่ยยังอีกยาวไกลและตั้งแต่อาทิตย์หน้าไปจะพักเบรกทีมชาติเราจะนำเกมที่เราเพิ่งทำการแข่งขันมาวิเคราะห์แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาคิดเรื่องที่จะเจอกับทีมต่อๆไปเราอยู่ภายใต้ความกดดันโดนลูกนิ่งแล้วก็ลูกตั้งเตะนะครับผมที่กดดันใส่เราและสุดท้ายเราก็เสียประตูแต่ต้องขอบคุณดาวิด เดเคอา ที่ยังคงทำให้เราอยู่ในเกมนะครับผมก็ถ้าไม่มี เด เค อา เนี่ยเทนฮากบอกว่าน่าจะโดน สองถึงสาม ประตูเลยด้วยซ้ำนะครับผมหลังจากที่โดนนำไปก่อนนะฮะต่อมานะผมเทนฮากพูดถึงซาบิเซอร์นะครับผมเทนฮากบอกว่าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมหลังจากที่เขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาพวกเราจะต้องลงเล่นทุกๆเกมนะครับผมภายในสามวันนะครับผมจน หลังจากนี้จนจบฤดูกาลนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังดีนะฮะที่ มีการคัดเลือกนะครับผมฟุตบอลยูโรมาขั้นนะครับผมก็ทำให้นักเตะได้พักกันบ้างนะฮะเราต้องการให้นักเตะฟิตมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นบทสัมภาษณ์ของแฟรงกี้เดยองนะครับผมที่ผมเบื่อเหลือเกินนะฮะที่ข่าวเดยองจะมาแมนยูนะครับผมตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนจะจบฤดูกาลแล้วมึงก็ยังไม่หยุดเล่นกันอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาบทสัมภาษณ์นะฮะหลังที่บาร์เซโลนานะครับผมเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดนะฮะที่เดยองให้สัมภาษณ์กันนะครับผมก็มีนักข่าวนะครับผมเข้าไปถามแฟรงกี้เดยองกับการย้ายมาแมนยูนะครับผมนักข่าวถามว่าเดยองคุณจะย้ายไปแมนยูหลังจบซัมเมอร์นี้หรือเปล่าก็เดยองนะครับผมตอบแบบล็อกแรกนะฮะแล้วบอกว่าในตอนนี้ผมยังไม่คิดแบบนั้นแต่ไม่รู้สิคุณไม่มีทางรู้อนาคตหรอกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมแค่มีความสุขกับบาร์เซโลนาก็พอแล้วนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมเออก็ยังกำกวมนะฮะเหมือนว่าอยากจะย้ายนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีความสุขกับบาร์ซ่าไม่รู้อนาคตหรอกแหม โถเอ้ยโอเคนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะข่าวล่าสุดเลยนะครับออกมาตอนประมาณสามทุ่มนะครับผม Official ยืนยันนะครับผมว่ามาคัสแรดฟอร์ดนะฮะถูกถอดออกจาก ทีมชาติอังกฤษนะฮะที่จะทำศึกนะครับผมคัดเลือกฟุตบอลยูโรภายในอาทิตย์นี้นะครับผมก็เพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผมหลังจากเกมที่เจอกับฟูแล่มเมื่อวานนะครับผมก็ยังดีนะฮะที่เทนฮากเปลี่ยนออกก่อนนะครับผมอาจจะเห็นอาการบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนออกนะครับผมสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเอริคเทนฮากนะครับผมการสัมภาษณ์เฟรงกี้เดยองเกี่ยวกับการมาแมนยูนะครับและสุดท้ายก็เป็นด็อกเตอร์แรชนะครับผมที่ถูกถอดออกจากทีมชาติอังกฤษเพราะอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ